ช่วงหลังๆมานี่รุ่นฟลายเวทนี้ฮอตเหลือเกินนะคะทุกคนมีอะไรเกิดขึ้นตั้งมากมายค่ะ รถถังเข็มขัดหลุดมือค่ะก้องธรณีได้ขยับขึ้นมาใน ranking ค่ะ พี่น้องโออดีตราชันแบนตัมเวทขยับน้ำหนักลงมาในรุ่นฟลายเวทค่ะ และล่าสุดนะคะโยฮันเอสตูปีนานค่ะ ได้ขยับขึ้นมาอยู่ใน ranking รุ่นฟลายเวทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะใน ranking มวยไทยฟลายเวทนะคะตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยฟลายเวทยังว่างอยู่นะคะ และรถถังก็จะเป็นผู้ท้าชิงลำดับหนึ่งค่ะ ลำดับที่ สอง คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าลำดับที่ สาม ก้องธรณีสอสมหมาย ลำดับที่ สี่ นักรบแฟร์เท็กซ์ และลำดับที่ ห้า ค่ะน้องใหม่โยฮันเอสตูปีนานค่ะ ไม่รู้ว่าทุกๆคนเนี่ยอยากดูการต่อสู้คู่นี้เหมือนแอดไหมนะคะ รถถังปะทะนักรบ ตั้งแต่นักรบต่อสู้ใน ONE มานะคะ เขาต่อสู้มาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ไฟท์ค่ะทุกคน และเก็บชัยชนะมาทั้งหมด เก้า ไฟท์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอัตราการปิดเกมสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่ และแพ้ไปเพียงแค่ สอง ไฟท์เองค่ะทุกคน และ สอง คนที่เขาแพ้ให้ไปนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะทุกคน นาบิลอานานค่ะ และอีกคนหนึ่งคือก้องธรณีสอสมหมาย ถ้านักรบได้มีโอกาสเจอรถถังทุกคนคิดว่าไงคะ นักรบเนี่ยนะคะ เป็นมวยถนัดขวาค่ะ บู๊ดุดันสาดแข้งต่อยแรงปล้ำล็อกรัดตีเหนียวแน่นค่ะ ใจเกินร้อยยืนระยะดี ก็ต้องบอกนะคะว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันค่ะ จริงๆนักรบเนี่ยก็เพิ่งจะอายุ ยี่สิบหก ปีเองนะคะ เขาก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลค่ะ ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะค่ะ ส่วนรถถังเองก็ครองบัลลังก์แชมป์มายาวนานมากๆค่ะทุกคน เพราะว่า skill ความสามารถของเขาที่เขามีค่ะ และยังมีคางที่แข็งแกร่งมากๆอีกต่างหาก แต่ว่าเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคนแฟนมวยเนี่ยก็บ่นรถถังกันมากค่ะ ว่ารถถังเนี่ยเจอแต่คู่ต่อสู้หมูหมู ไม่เจอคู่ต่อสู้ที่คนเป็นแชมป์ควรเจอเขาควรเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งๆ ให้เหมาะสมกับการเป็นแชมป์ไฟสุดท้ายของรถถังที่ผ่านมานะคะทุกคนตอนที่เขาเจอกับจาคอบสมิธเนี่ยแฟนมวยก็บอกว่าโอ๊ยเกมมันต้องจบแบบเดิมอยู่แล้ว คือรถถังชนะมันตอนต่อสู้ครั้งแรกเพราะว่าพวกเขาเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แฟนมวยก็เลยรู้ว่ายังไงมันก็ต้องจบเหมือนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะแอดเนี่ยอยากเห็นรถถังเจอคนไทยบ้าง ตั้งแต่รถถังเข้ามาอยู่ใน onechampionship นะคะเขาเจอคนไทยไปเนี่ยสองคนเอง และคนไทยล่าสุดที่เขาเพิ่งเจอไปคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าค่ะ และก่อนหน้านั้นอีกคนหนึ่งที่รถถังเคยเจอนะคะ ก็คือเพชรดำค่ะ ซึ่งก็นานมากๆแล้วด้วย แอดเนี่ยอยากเห็นรถถังเจอคนไทยบ้างค่ะ และแอดก็คิดว่านักรบเนี่ยเป็นอีกคนที่น่าสนใจมากๆ แอดว่านะคะนี่จะเป็นอีกการต่อสู้ที่น่าสนใจมากๆค่ะ จะทำให้รถถังเนี่ยตั้งใจเพื่อการต่อสู้มากขึ้น เพราะว่าคนที่มีโอกาสในการแข่งขันกับรถถังนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะเอาชนะรถถังค่ะ คนที่หลาย ๆ คนถือว่าเป็นอีกคนที่เก่งมากๆ และการเอาชนะรถถังได้เนี่ย จะได้อะไรมากกว่าเข็มขัดแชมป์โลกซะอีก ทุกคนคิดว่าคู่นี้เป็นยังไงคะ รถถังปะทะนักรบ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ